ท่าแรกนะครับของ Shuffle ฮิตมากคือ Running Man นะครับ มา เริ่มแรกจากการที่วางขาครับ บนพื้นจะเห็นจุด 3 จุดเห็นปะ1 2 ตรงกลางแล้วข้างหลัง 3 วิธีฝึกนี้ก่อน รวบหน้าหลังเข้าหากันก่อนแฟบ เอาแบบนี้ก่อนนะ เอาใหม่ 1 2 3 ฟึบเข้าหากันก่อน ทีนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งเราเปลี่ยนจากการเข้าหากันเพิ่ม ใช้คำว่าเพิ่มดีกว่า snap ขาซ้ายเข้ามาโดยการที่ยกขาขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม อย่างนี้ โอเค 1 2 3 บะ ทีนี้ครับขาที่ยกอยู่ใช่ไหมครับ พร้อมที่จะไปด้านหน้าส่วนขาที่อยู่กับพื้นพร้อมไปด้านหลัง ก็คือ3จุด เดิมสลับที่กันน่ะสลับจุดกันก็คือไป เป้งเห็นไหม ง่ายมากนะครับผมจะทำข้างนี้8ครั้งดูนะครับ5 6 7ไปอึ๊บ1อึ๊บช้าๆ2อึ๊บ3อึ๊บ4อึ๊บ5อึ๊บ6และ7และ8สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหมฮะเวลาเรา snap ขาเข้ามาขาเนี่ยอย่ายกแบบนี้อย่ายกแบบนี้ มันจะล้มนะครับให้ snap เข้ามาแล้วชิดป๊อกอย่างนี้เลยเห็นไหมหนีบหนีบ หนีบหนีบหนีบเห็นไหมฮะไม่งั้นมันจะล้มนะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะตลกด้วยเห็นปะ ฮาด้วยรวบและ1และ2และ3และ4 5 6 7เห็นไหมครับ Running Man ง่ายนิดเดียว เจอกันท่าต่อไปนะครับ